เฮ้ยสองคนนั้นอยู่ไหนเนี่ยขับมาตั้งนานแล้ว
เจนเมื่อไหร่เบลจะมาเนี่ยนี่มันตีตีห้าแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ไปชาร์จอะไรเนี่ยเบลว่าแต่เบล
ตีห้าแล้วเราจะไปล่าท้าผีเหรอ
อุ้ยพอดีรถติดตรงปากซอยตรงนู้น
เธอมันจะสว่างแล้วนะเราจะเจอผีไหมอะ
เจอสิยะ
อย่าเยอะเลย
กลางวันแสกยังมีผีเลย
ใช่
โอเค อุ๊ยถึงแล้ว
หนูฉันเตรียมอุปกรณ์มาด้วย
นี่โรงพยาบาลไม่มีคนอยู่แล้วเธอ
นี่โรงพยาบาลอะไรเนี่ย
โรงโรงพยาบาลศรีธัญญา
ใช่
ขึ้นมาเลย
มีคนบ้าอยู่บนนี้
ว้ายเธอดูดิสิดูดิดูดิดูดิ
อุ๊ย อะไรอะเธอ
ว้ายโคกระดูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆนะเธอไปไปพร้อมกันไปพร้อมกั
มันมีอาร์ ไอพี
น
ด้วยอ่ะแสดงว่ามีคนตาย
เธอ
หืม
ไปสำรวจห้องนี้กันไหม
โรงพยาบาลนี้มีประวัติไหม
นี่หนูกิน
มีเดี๋ยวฉันขออ่านประวัติก่อนนะ
ไปทางนั้น
ขออ่านประวัติก่อนนะ
นี่หนูรู้แล้วอันนี้คืออะไรมันคือคือมันคือที่วิญญาณ
เดี๋ยวขอนี่เธอเดี๋ยวฉันอ่านประวัติให้ฟัง โอเคกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีหนูน้อยหมวกแดง
เธอไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่อง เธอตามฉันมาตามฉันมาฉันเห็นรูตรงนี้เธอเห็นไหมเนี่ย
เห็น มันเป็นทางอุ้ย
เธอเธอเข้าไปก่อน
มันเป็นทางออกค่ะ
อ้าวเหรอ
เธออะไรอ่ะว้ายโครงกระดูกโครงกระดูก
เธอเธอ เชื่อไหมเนี่ยเตียงเนี้ยเป็นเตียงผ่าตัดนะ
ไม่มันเป็นเตียงโรงพยาบาลศรีธัญญา
เบล
คุณแม่ อันนี้มันคือเตียงหอวิญญาณ
จริงๆมันคือเตียงผ่าตัดนะแล้วรู้ไหมว่ามีคนตายบนเตียงนี้ด้วยแหละ
นี่ไง
ว้าว
คุณแม่นี่ไงคุณแม่นี่ไง
อันนี้คือ
คนที่ตายไปแล้วนี่เดี๋ยวอ่านประวัติของโรงพยาบาลนี้ให้ฟัง
เธอ
เคยมีคนล่าท้าผีมาที่นี่เจ็ดคนแต่ก่อนมันยัง มันยังสะอาดสะอาดอยู่เลยและมันยังเปิดให้
<laughs> สะอาดสะอาดคืออะไร
<laughs> และมันก็เปิดบริการใช้ด้วย แต่มีอยู่วันหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรค อะไรสักอย่างแหละ
โรคที่มีตุ่ม
พิษสุนัขบ้า
ตุ่ม
ตุ่ม <laughs> ตุ่มที่ไม่ใช่
ตุ่มอะไรอะ
มือปากมือเท้าปาก
ออก
ใช่ตุ่มมือเท้าปากแล้วเขาก็ติดเชื้อแพร่ระบาดจนทำให้ชั้นสองก็ปิดการใช้งานแล้วก็ผ่านมาสองสามปีก็มีผู้ล่าท้าผีเจ็ดคนมาที่นี่แล้วเขาก็เอาไม้ที่แปะ แปะตรงเนี้ยออกเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มะแปะออก
เฮ้ยเธอเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ไม้ตรงไหนอุ๊ย
ตรงนี้ออก แล้วเขาและเขาขึ้นมาได้สักพักเขาก็เสียชีวิตอย่างน่าประหลาด จบแค่นี้แหละ
จริงปะ
จริงสิ
เธอมาเริ่มจากห้องนี้กันไหม
เธอไม่กี้ใช้
อือหือ
ฉันว่าห้องนี้มันดูลึกลับนะ
ว้าย
เธออย่า
เสียงกรี๊ดดิ
มีโลงศพด้วยอ่ะ
อ๋อฉันลืมตกใจ
อุ้ยแป๊บนึงมีผ้าบูชายันด้วยฉันขอบูชายันแป๊บนึง บูชายันไว้เธอมันติดไฟด้วยฉันแค่มันนิ้วแตกแค่นิดเดียวอะ
หรือว่าจะ
อันนี้โรงอะไร
จะมีคนมาเล่นของ
มันคือโรงอะไรอ่ะ คือโรงอะไรอ่ะ
เธอ เธอเธอเสียงไงตรงนี้ตามฉันมาหน่อยดีตามฉันมาหน่อยตามฉันมาหน่อย
อืม เธออยู่ไหนโอเค
นี่
เบลเบลอยู่ไหนอะเจนเธอเห็นเบลไหม
ไม่นะเห็นเบลเดินออกไป
เธอตัวอะไร
เกร
หนีแล้ว
แก
เธอเช้าแล้ว เธอออกมาตอนกลางวันได้เหรอ เจน
ตายแล้ว มะเขือแม่มะเขือเขาตายแล้ว
แม่
โอ้ฉันแกล้ง
สรุปฉันเป็นแม่หรือเป็นมะเขือ
ฉันแกล้งเธอเฉยๆ
เจนทำไมเธอทำแบบนี้
เบล
นี่เบล
เบล
เอาสีมาทาตัวเอา
อะไร
ทำ
สีทาบ้านมาทาตัวทำเพื่อ
เอามันล้างไม่ออกกับเธอ
เบลทำไมเธอทำแบบนี้รู้ไหมว่าฉันตกใจแทบแย่อ่ะทางนี้ทางนี้ อ๋อเดี๋ยวเพิ่งทางไหนอันนี้
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหาหาท่าก่อนแป๊บนึง
เปลี่ยนชุดก่อน
<laughs> เบล
หาท่าก่อน
รู้ไหมว่าฉันกับเจนตกใจแทบแย่
อุ้ยนอนตาย
อุ้ยอุ้ยชัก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 
โชคดีนะที่เช้าแล้วออกมาก็เช้าพอดีเลยเนี่ยไม่ได้เช้าพอดี
ชัก
เที่ยงแล้วเบล
ชัก ชัก
เจนเธอเป็นอะไร
อ๋อแต่หนูกระโดดทับเขาเขาก็ตื่นเองล่ะ
เธอ
เออ
เบลเธอทำอะไรเจน
เขาตื่นแล้วเนี่ยเขาตื่นแล้ว
ช็อก เจนกลัวเจนอาจจะกลัวจนช็อกไปแล้วก็ได้นะ
ปล่อยไปเลย
เจนฟื้นสิฟื้น
แล้วมาเบลเธอไม่ขับรถเธอขับรถเหมือนคนมาชนฉันหน่อย
เอา
ไม่ไม่ไม่
นะ
เบลไปเอารถมารับเจนแล้วต้องไปโรงพยาบาลเอาโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้านี่ <laughs> เจน เบลเอารถมารับเจนเร็ว
อืม
อุ้มยังไงอะอุ้มไม่เป็น
เลือดไหล
อุ้ยไปแล้วพาเจนไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ดูดิเลือดไหลมาก
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
ไหนใครเออไม่เป็นไรอย่าเอามือไปจับ แล้ว
เอาเตียงผู้ป่วยมารับหน่อย
เธอ มีเตียงผู้ป่วยปะเธอ
ไม่รู้แต่เลือดไหลไม่หยุดเลย
ที่ปากเหรอ <laughs> นี่อยู่ในเกม
ที่หัวเปรต
ไหนปากแตกไม่โอ๊ยนิดเดียวไม่เป็นไรแป๊บนึง
นี่ขึ้นห้องผ่าตัด
ในห้องผ่าตัดแม็กเอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย
พอเขาก็ได้ ดูอุ้ยดูดิ
อย่าเพิ่งพวกเธออยู่ไหนกันอะ
ฉันอยู่ห้องผ่าตัด
ห้องอันนี้เหรอ
เยอะไหมเยอะไหม
นี่ด้านนู้น
<laughs> เนี่ยเหรอ
ด้านนู้นเออ
อันนี้ก็ฉันถูกแล้วว่า
เป็น
เจนทำใจดีๆไว้นะ อย่าเพิ่งนะเจนเป็นไรชักกระเดวกระเดวไม่หายสักทีอะ
เจเป็นลมชัก
ใช่
เจนตื่นได้แล้ว บ่ายสองแล้วเราต้องกลับบ้านก่อนห้า
เจละเมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาค้อนทุบเจนก็ตื่นแล้ว
โมงนะ แล้วเราต้องกลับบ้านก่อนห้าโมงไม่งั้นแม่จะมาวันนี้แม่กลับจากต่างประเทศนะเธอ
ก็ดูดิ
อย่าเพิ่งอันนี้บั๊กหรือว่ามัน <chuckles> หรือว่าเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ได้บั๊ก
ลุกได้แล้ว
โอ้ ย
เธอบอกวีระดาให้ลุกขึ้นสิชีวิตจริงเนี่ย
ลุกขึ้น
ลุก แล้วเราต้องกลับบ้านบ่ายจะบ่ายสามแล้ว
กลับบ้าน
ไปแล้วเบลเอาเอาทางไหนอะทางนี้เหรอเอาไม่ใช่ เพิ่งเอาเอา
นี่ขึ้นมา
แล้วไปแล้ว
นอนแผ่ร้องแพ้
แล้วกลับบ้านบ้านยังมีอยู่เปล่าอะ
ไม่ <laughs>
<laughs> แล้วเราจะกลับบ้านไหนเธอยังไม่ได้สร้างบ้านเหรอ
ยัง
<laughs> เธอไปไปไปไหนก็ได้แล้วไปสร้างบ้าน <chuckles>
เราต้องนอนข้างถนน
แล้ว
เธอลืมแล้วเหรอว่าเราเป็นเด็กข้างถนนตอนนี้แม่เราแบบ
เมื่อกี้ฉันเพิ่งบอกว่าแม่ไปต่างประเทศ <laughs> จะมาเป็นเด็กข้างถนนอีกแล้วทำไมเล่นมั่วอย่างนี้เนี่ยเธอชอนชอนแล้วเธอไปหาบ้านก่อนเร็ว
อ่านอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไปหาแม่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา เร็ว
อ่านอยู่ไหมอ่ะ
อัดอยู่
อ่ะ คือเล่นมั่วแล้วเนี่ย
ตอน
ไหนพวกเธออยู่ไหนกัน
นี้อยู่ข้างใน
นี่คือที่ไหนอีกอะ
หนี
รีบไปเร็ว ไป ไปเข้า
เธอนี่คือที่ไหนอะ
โอ้ยแล้วเขาก็ไล่
เราจะไปหาแม่
อุ้ยเธอแต่เขาก็แต่เขาก็ไล่เราสิแล้วโจเราแต่งตัวเป็นโจรขนาดเนี้ย
ไม่ไม่หรอก
คือเรากลับบ้านไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องไปหาแม่
โอ้ยเหนื่อย
อันนี้คือที่ไหนอะเธอ
เข้าห้องน้ำก่อนนะ
อุ๊ย ฉันขอไป ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แอบไปเล่นซนดีกว่า เล่นซนแล้วคนขับไม่อยู่ด้วยกดไปเมื่อตัวเหลดีกว่าดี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 อะไรปุ่มอะไรอ่ะโอ้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ทำไงอะทำไงทำไง
เข้าร่มชูชีพร่มชูชีพอยู่นี่
แล้วซูชิอยู่ไหน
กดไปที่ร่มชูชีพ
อันไหนอะ <laughs> อันนี้เหรอ
ร่มชู ใช่
เธอจะไปลงตรงไหนกัน
นี่ไง
นี่
ตรงกลางนั่นแหละ
ฉันลงมาคนแรกเลย
เราอยู่ที่นครกรุงเหมิน
กุ้งเหมือนคือที่ไหนอะเรื่องอะไรอะแพนด้าใช่ไหม
ไม่
เอาแล้วกุ้งเหมือนมันคือเรื่องอะไรอะอุ้ยฉันมาลงตรงน้ำตามเธอทำไม
อุ้ยตกน้ำ เจ๊ป้า
เจนเธอจะตุยทุกนาทีไม่ได้นะเบ
โอเค
ล
มันฮีสโต
แล้ว
คือพวกเรามึนงงกับชีวิตมากเลยอะว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตดีเรามาวางแผนกันก่อนไหมเธอ
เออ เออ
ก่อนอื่น
เรากลับมาอยู่ที่เมืองอะไรนะกรุงอะไรนะ
กรุงเหมิน
เรากลับไปอยู่ที่เมืองกรุงเหมือนเราต้องไปซื้อบ้านอยู่
นี่เธอเธอกดไปตรงนี้นะวิด้ากดไป
ใครจะ วีด้าไหนเจน
เอ้ยไม่ใช่ เจน เจนกดไปที่รูปหน้ายิ้มด้านขวาข้างบนสุด แล้วก็กดไปที่ถังสี
แป๊บนึง
กดไปที่ที่มันเป็นลานจอดรถอะถังสี แล้วกดไปที่สนามแข่งรถอะ
อืม
อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
เราจะแข่งรถเหรอ
ใช่ฉันอยากแข่งรถ ฉันไม่ได้แข่งรถมานานแล้วฉันฝึกฝีมือ
ไม่สมมติว่าเรายังมีบ้านอยู่ สวัสดีค่ะ
เธอทำไมมันนานมากเลยอ่ะ
อะ อะไรนะคะ แม่
แม่ไหนฉันมะเขือจ้า <laughs> เธอจะแม่
แม่มะเขือ แม่มะเขือ
เธอฉันไม่ไปอ่ะ
นี่เธอ อะไร ก็นี่ไง
แกมะเขือ
อ้าวถึงแล้วเหรอ
เขาบอกเขาจะยึดบ้านเราอ่ะ
นี่ นี่ คุณคะมาแข่งรถกัน
ฉัน
เราต้อง เราต้องกลับมาถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด เส้นชัยตรงนี้ถ้าใครมาถึงแล้วต้องบอกว่า ต้องบอกว่า
ว่าอะไร
ว่าถึงแล้ว
<laughs> จะพูดเพื่อ
ต้องได้รู้ไงว่าใครอันดับหนึ่งใครอันดับสอง
แล้วรถอะเอารถตรงไหนก่อน
นี่เอารถมอเตอร์ไซค์
สรุปเราจะแข่งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ ปรับ ปรับปรับความเร็ว
อย่าเพิ่ง เธออย่าเพิ่งแล้วฉันมาต้องหมุนยังไงก่อนแป๊บนึงเริ่มตรงไหนเธอฉันด้วย
อืม นี่นี่นี่ โอเค จะเริ่ม จะเริ่มแป๊บปรับความเร็วก่อนแม่ปรับความเร็ว
<laughs> เฮ้ยเธอ บ้าจะตะโกนได้ปะ
นี่
ไม่ใช่
นับหนึ่งถึงสามนะแล้วใครมาถึงเส้นชัยคนแรกคนนั้นชนะแต่ต้องพูดคำว่าถึงด้วยนะ
อ่าไปทางไหนเหรอ
หนึ่งสองสามไปทางไหนก็ได้ไป
ขับตรงเหรอ เธอ
เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันไปไม่ได้ฉันเฮ้ยฉันไปไม่ได้
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงแล้วนะ
เฮ้ยฉัน ถึงแล้ว
อาจจะต้อง
ฉัน
ขำจริง มะเขือเธอขับเข้าร้านตัดผมทำไมอ่ะ
ฉันขับไม่ได้
ขี่ม้ากัน
ลอง ลองแข่งใหม่ดูปะล่ะ
เธอ ฉันว่าเดี๋ยว แข่งวิ่งเถอะ
นี่แข่งขี่ม้าบังคับยาก เอ้ยบังคับง่ายไม่ได้บังคับยาก
ไหนขอฉันลองก่อนนะ
กด กดขึ้นสิ
เฮ้ยทำไมฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ
กดปุ่ม
กดปุ่มแล้วขึ้นไม่ได้
อ้าว
เอาใหม่ ไม่ได้อ่ะ
เอาจอนนี่ดิเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
พวกเธอไปแข่งกันเลยละกัน ฉันกดขึ้นไม่ได้เออได้แล้ว
นี่เธอมาเร็ว
เดี๋ยวเพิ่งอ๋อ อันนี้ขับง่ายกว่า
หนึ่ง
สอง
สาม
ไปทางไหน
ตึงตึง
ไปทางไหน
ทางไหนก็ได้ขับให้เร็วสุดอะ
นี่ลูกแม่
ไหนพวกเธออยู่ไหนกันน่ะ
โอ๊ย
ไปทางไหนก็ได้ถึงเส้นชัยเร็วที่สุด
แล้วเส้นชัยอยู่ตรงไหน
ก็เมื่อกี้ไงที่เราเริ่มอะ
อ้าว แล้วเราจะกลับไปยังไงอะ
ก็เลี้ยวดิ
อ้าว แล้วเราจะตรงมาเพื่อ เธออยู่ไหน
อยู่เส้นชัย
ฉันขับย้อนไปแล้วกันนะ พูด
ฉันอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งฉันมาถึงแล้ว
ฉันสาวหรือใครตอบ
เอาไอ้นี่ไหม เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้
ใครตอบ
อันนี้ไหมเอาอันนี้
อย่าเพิ่ง เบลเธอตดไปเนี่ย
ฉันไม่ได้ตด
อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
ฉัน ฉันลงจากรถไอ้มาไม่ได้อะ
กระโดดดิ
กระโดด
นี่ นี่แข่งรถอันนี้กัน
รถอะไรอีก
นี่อันเนี้ย
ได้
น้ำหนึ่งถึงสามนะ
อย่าเพิ่ง ยังไม่ได้หันหน้าเลย อุ้ยเธอจะแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
หันให้ฉันก่อน อยู่ไหน แล้วแล้ว เธอไปเล่นหน้าจอเธอ เอามา
นี่ถึงแล้ว น้ำหนึ่งถึงสามนะ
โอเค โอเค หนึ่ง สอง สาม
ไป
ไป
ปลาขับยากอ่ะ
เฮ้ยเธอฉันจะอยู่ตรงไหนอย่าเพิ่งหาไม่เจอ
แต่ใช่ แต่ใช่อยู่ดี ถึงแล้ว
ฉันเอาฉันไม่เอาละฉันขับไม่ได้
แล้ว
เธอ
เอามาอยู่ตรงมาอยู่ตรงปั๊มน้ำมันทำไม
เธอฉัน
มาอยู่ตรงปั๊มน้ำมันทำไม
เธอ อย่าเพิ่งฉันออกไม่ได้
ไหนไหน
นะ อ่ะฉันอยู่ถนนแล้วอย่าเพิ่งฉันจะอยู่ตรงไหน
เจน เจนมาช่วยมาเขือหน่อย มาช่วยมาเขือหน่อย
มาแม่ต่อไปแข่งรถถัง
ฉันลงแล้วฉันไม่ไหว
รถถังไหมมาแม่
กูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบล เบลเลิกตดก่อน เบล ไปขี้เหรอ
อะไรเนี่ย
แผ่นดินไหว
มาเบล ถามจริง
คราวนี้เอารถอะไรก็ได้
ไม่เอาแล้ว ไม่เอา
เขาบอกว่าจับเราอ่ะ
เธอ เธอขำจนต้นแตกอะ
โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายมายืนหน้ากระดานแล้วทุกคนมายืนหน้ากระดาน
มายืนตรงนี้
หน้ากระดาน
เจนอยู่ไหนอะ <laughs> เจนอยู่ไหน
อยู่บนรถถัง
จะดูกี่รถไปเลย
ออกมายืนตรงนี้ก่อน
เอา
โอเค เราก็จะล่ำลาคุณผู้ชม <laughs> ล่ำลาไปตดก่อน
เอา
นี่ใครอะ
เจน
เจนอยู่ไหน
อยู่นี่
เจ๊อยู่นี่
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายมายืนหน้ากระดานบ๊ายบายทุกคน